เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาในช่วงนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็คือน้องโอเปิลนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะโอเปิลค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึง
เป็นเซลล์ขายบ้านเหมือนกันค่ะ เหมือนกับอ้อม
ครับผมก็อยู่โครงการนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเข้ามานี่ก็จะเจอเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นอกจากวันไหนที่อาจจะติดลูกค้าบ้างหรือว่าโดดงานบ้าง
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะครับผมอ่ะวันนี้น้องโอเปิลจะมาพูดถึงในเรื่องของแบบบ้านแต่ละแบบนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ในเรื่องของราคาด้วย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับว่าเป็นยังไงมาดูครับที่นี่มีแบบบ้านทั้งหมดกี่แบบครับ
ค่ะ อ๋อมีทั้งหมด8แบบค่ะ
8แบบนะครับไล่จาก
ใช่ ค่ะ ก็จะมีเป็นบ้านสองชั้นค่ะ จะเป็นแบบที่หนึ่งก็คือเป็นตัวหลังนี้ค่ะ
อืม ครับ
เป็นเพชรสุวรรณหนึ่ง
อ่า เพชรสุวรรณหนึ่งครับผม
ค่ะเพชรสุวรรณหนึ่งก็จะมีเป็น3ห้องนอน3 ห้องน้ำ
อืม ครับผม
1ห้องครัวค่ะ 1ที่จอดรถค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ราคาขายก็จะเริ่มต้นอยู่ที่3,290,000
ครับ
บาทค่ะ
อือหือครับผมต่อไปฮะหลังที่แบบที่สอง
ค่ะ ค่ะ แบบที่สองก็จะเป็นบ้านเพชรสุวรรณ2ค่ะจะเป็นหลังใหญ่
ครับผม อืมครับผม
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นถึง6ห้องนอน5ห้องน้ำเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ1ห้องครัว
ครับอันนี้
2 ที่จอดรถค่ะ
อือหือก็จะเป็นสำหรับครอบครัวใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมนะครับราคาเริ่มต้นนะฮะ
อ๋อ นี่ไม่แพงเลยค่ะ
ครับ
6,190,000 บาทเองค่ะ
ครับผมหลังใหญ่นะเทียบกับราคานี่คุ้มมากๆนะครับผมต่อไปครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เป็นแบบที่3ค่ะ ชื่อบ้านเพชรสุวรรณ3ค่ะ
เพชรสุวรรณ3นะครับผม
ค่ะตัวนี้จะเป็น3ห้องนอน4ห้องน้ำค่ะ
อือฮึ
ค่ะจะเป็น 1ห้องครัว
ครับผม อืม
2ที่จอดรถ
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็
ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่3,490,000 บาทเองค่ะ
ครับผมราคาก็ที่ว่าเป็นครอบครัวกลางๆนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับราคาก็ค่อนข้างคุ้มค่าเหมือนกันนะครับผมต่อไปครับแบบที่สี่
ค่ะ ค่ะ แบบที่4ค่ะ จะอยู่ตรงข้ามเรานี่เองค่ะ
อือหือนะครับผม
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น3ห้องนอน4ห้องน้ำเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะก็ที่จอดรถ
ตัวนี้จะได้2คันเหมือนกันค่ะ
ครับผมอ่าฮะแล้วก็
ค่ะ ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่3,690,000 บาทค่ะ
อือฮึก็หลังใหญ่นะครับสำหรับครอบครัวที่โตขึ้นอีกนิดนึงครับผมต่อไปฮะแบบที่ห้าครับผม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แบบที่ 5 ค่ะแบบที่5ก็จะชื่อบ้านเพชรสุวรรณ5ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น4ห้องนอน4ห้องน้ำค่ะ
ครับผม
ค่ะ1ห้องครัว2 ที่จอดรถเหมือนกัน
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่3,690,000 บาทเหมือนกันค่ะ
ครับผมราคาที่ว่าใกล้ๆกันเหมือนกัน่
ใช
ครับผมต่อไปฮะหลังที่หก
ค่ะ ใช่ค่ะ เพชรสุวรรณ6ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ
อืม
ค่ะจะเป็น 2ชั้นเหมือนกัน
ครับผม สองชั้นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าอาจจะครอบครัวเล็กมานิดนึงด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมราคาเพราะฉะนั้นก็น่าจะ ลดลงมานิดนึง
ใช่ค่ะลดลงมา
อืม
ก็จะอยู่ที่2,790,000ค่ะ
ครับผมราคาก็พิเศษมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวมีอยู่ประมาณไม่กี่คน2-3 คนอะไรประมาณนั้นครับผมต่อไปฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบที่7ค่ะค่ะเป็นบ้านเพชรสุวรรณ7ค่ะ
ครับผม อะฮะ
ตัวนี้จะเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำ 1 ห้องครัว1ที่จอดรถค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
ใช่ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่2,890,000บาทค่ะ
ครับผมอันนี้ก็2ชั้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ 2ชั้นเหมือนกันเป็นแบบใหม่ค่ะตัวนี้
อือฮึ ครับผม แบบใหม่ล่าสุดเลย่อือฮึนะครับก็น่าสนใจอีกหลังหนึ่ง
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมและหลังต่อไปครับ
หลังต่อไปแบบสุดท้ายค่ะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
อะฮะ อือฮึ
ชื่อบ้านทองประกาย2ค่ะ
ทองประกาย2
ใช
ค่รับผมจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นหน่อย
อืมครับผม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ
ครับผม
1ห้องครัว1ที่จอดรถ
อืม ครับผม
ค่ะ
อะฮะราคาเพราะฉะนั้นก็น่าจะพิเศษด้วย
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เลขสวยเลยค่ะ
เลขสวย
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไรครับ
1,990,000 บาทค่ะ
โอ้โฮนะครับเป็นอีกหนึ่งหลังเรียกว่าแต่ละหลังแต่ละแบบก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปตามสภาพของครอบครัวด้วย
ใช
ครั่บผมคือถ้าครอบครัวเล็กก็เอาเลือกบ้านที่ออกเล็กๆนิดหนึ่งนะครั่บครอบครัวใหญ่มีกันอยู่หลายคนนะครับการอยู่ก็น่าจะต้องขยายพื้นที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ ใช ค่ะ
ครับผมก็บ้านก็จะใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนั้นด้วยครับผมราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับราคาจริงๆเริ่มต้นที่เท่าไรนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่1,990,000ค่ะ
ครับไปจนถึง
จนถึง6,190,000ค่ะ
ครับผมใครที่อยู่ครอบครัวใหญ่นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็แน่นอนครบครันอย่างแน่นอนนะครับก็เลือกนะฮะตามความเหมาะสมของขนาดของคนในครอบครัวด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมมาดูในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกบ้างดีกว่านะครับทุกหลังทุกแบบเนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือการเลือกวัสดุ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมอย่างเช่นเข้ามาอย่างที่คุยกันกับ พี่อ้อมตั้งแต่ในช่วงแรกไม่ว่าจะเข้ามาตั้งแต่ทางเข้ามาในเรื่องของพื้น
ค่ะ ค่ะ
ครับพื้นนี่จะเป็น
พื้นหลังนี้ก็จะเป็นหินแกรนิตค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
บางหลังก็จะเป็นแกรนิโต้บ้างค่ะ
อืมครับผม
ชั้นบนก็จะเป็นไม้ปาเก้
อือฮึ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็น ประตูเลื่อนก็จะเป็นอลูมิเนียมอบขาวค่ะแล้วก็กระจกก็จะเป็นสีกระจกสีเขียวตัดแสง
ครับผม อืมนะฮะทุกหลังจะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเหมาะกับทุกบ้านจริงๆทุกบ้านโดยเฉพาะใครที่แบบว่ากังวลในเรื่องของแสงสะทบเข้ามาในบ้าน
ใช่ค่ะ
บางทีทำงานอยู่ไม่อยากปิดม่านใช่ไหมครับอยากเปิดกระจกอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เข้ามาแล้วก็รั้วล่ะครับ
ใช่ ค่ะ รั้วของเราก็จะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีค่ะ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าทุกอย่างผลิตภัณฑ์ทุกอย่างมีการเลือกสรรคัดสรรมาอย่างดี
ใช่ค่ะ
ครับผมหรือว่าถ้าเข้ามาในบ้านพื้นบ้านก็จะเป็น หินอ่อนสวยมากนะครับได้ข่าวว่าแต่ละอย่างนี่ก็เป็นเกรด
ค่ะ
A
ใช่ค่ะ
ครับผม
เกรด A บวกเลยค่ะ
A บวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะฮะในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็เรื่องของราคาแบบบ้านนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์ครบครันนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ
ค่ะของเราเป็นของคอตโต้อย่างดีเลยค่ะ
นะฮะ ครับผมอย่างดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับทุกครัวเรือนในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเข้าห้องน้ำนะฮะประตู
ค่ะ ใช่
ประตูนี่เป็นแบบไหนครับประตู
ประตูจะเป็น
เป็นประตูที่กันน้ำได้
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นไม่
จะเป็นประตูไฟเบอร์ค่ะ
ไฟเบอร์อย่างดีด้วย
อย่างดีเลยค่ะ
ครับผมแล้วในห้องแต่ละห้องนะฮะผมสังเกตเห็นว่าประตูแต่ละอย่างนี่ก็จะเป็นประตูอย่างดีด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นประตูในห้องนอนนะคะ
นะฮะ
คือในตัวบ้านนะคะก็จะเป็นประตูไม้ค่ะ
อือฮึ ครับประตูไม้
ประตูไม้สัก
อย่างดี
ใช่ค่ะ
ไม้สักอย่างดีด้วย
ค่ะ
โอ้โหแค่บอกแค่นี้ก็ราคาคือถ้าไปหาซื้อตามร้านทั่วไปนี่แพงอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ที่นี่มีให้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหพิเศษจริงๆนะครับนั่นคือรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจแล้วบ้านแต่ละหลังนะฮะในส่วนของการวางเสาเอกการตอกเสาเข็มอะไรเงี้ยมีการวางทุกหลัง
อ๋อบ้านของเรานะคะมีการตอกเสาเข็มทุกหลังค่ะ
ครับผม
คือทุกตรงไหนที่มีเสาคือมีของเราตอกหมดเลยค่ะใช่
เพราะฉะนั้นในเรื่องของ โครงสร้างต่างๆก็แข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ
ได้มาตรฐานนะครับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะในโครงการ
ค่ะ อ๋ออันนี้ของเรานะคะก็จะมีเป็นรปภรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
จะมีกล้องวงจรปิดนะคะค่ะก็จะมีเป็นคลับเฮาส์
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะถนนในโครงการของเรากว้างถึง10เมตรค่ะ
โอ้โห10 เมตรนี่รถ
ใช่
ได้หลายคัน
ใช่ค่ะรถสวนกันได้เลยค่ะ
สบายเลยจอดข้างทางแล้วก็สวนกันได้ด้วยโอ้โหนะครับกว้างขวางตลอดทุกสายในโครงการเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วนอกจากนั้นยังมีอะไรบ้างครับนอกจากรปภนะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ครบครันนะครับ
อ๋อก็จะมีเป็นสวนสาธารณะด้วยนะคะ
ครับผมอ๋อสวนสาธารณะกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะจะอยู่ด้านหลังค่ะ
นะครับก็จะอยู่ในโครงการด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของน้ำไฟนี่ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาค่ะเป็นของเทศบาลค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครบครัน
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วโปรโมชั่นล่ะฮะมีอะไรพิเศษบ้างครับ
อ๋อโปรโมชันเหรอคะก็มีของแถมเยอะเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะสอบถามที่โครง่การได้นะครับ
ค่ะ ใช ค่ะแล้วแต่ช่วงเดือนด้วยค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเข้ามาที่โครงการนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับกับคุณเปิ้ลเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ในช่วงต่อไปนะครับจะมีอะไรให้ติดตามบ้างเดี๋ยวกลับมาดูต่อไปกับรายการบ้านหลังใหม่กับเราที่นี่ DTV ช่อง8 โซดา Channel ครับวันนี้ขอบคุณคุณโอเปิลมาก
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ